วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ซึ่งเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน เก้าร้อยสิบ คน มีครูและบุคลากร ห้าสิบเจ็ด คน มีนายมติชนมูลสูตรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนโดยสนับสนุนผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาทักษะทุกด้านโดยการลงมือปฏิบัติจริง สร้างทักษะทางสังคม ทักษะชีวิตและทักษะวิชาชีพ ตามความต้องการของผู้เรียน อาทิ การทำขนมบัวลอยหลากสีในระดับชั้นอนุบาล ช่วยฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่นการสังเกต และเรียนรู้เรื่องสีจากธรรมชาติการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์พัฒนาศักยภาพการคิดการแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เกมคิดเลขเร็วเป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์คำนวณ ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก การแกะลายกระจกจิตรกรรมภาพไทยสีเอกรงซึ่งเป็นการวาดภาพโดยใช้สีเดียวในการวาดและการลงน้ำหนักของสีและด้านการพัฒนาทักษะอาชีพเช่นเสริมสวยสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนทั้งนี้โรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานและสิ่งของพระราชทานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์จำนวน สี่สิบ เครื่อง